อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนะ อากาศดีครับผมวันนี้ ไม่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ค่อยแดดแรงมากเท่าไหร่ นะครับผม <coughs> พามาชมกล้วยไม้งามๆยามเช้าครับผมเอื้องสายสามสีบานมาประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับผม ดอกยังไม่โรยเลยนะครับผม คือดอกสวยและทนมากและปลูกง่ายครับผมเอื้องสายสามสีนะ ปลูกง่ายมากผมเอามัดติดไว้กับเนี่ยครับผม ต้น สะเดา นะครับผม สกุลสายเวลาเขาออกดอกเขาก็จะทิ้งใบแบบนี้ทั้งหมดครับผมแล้วก็ออกดอกมานะแล้วก็เนี่ยครับผมแล้วแตกยอด สายสามสีเป็นไม้ป่าแท้หายากอีกหนึ่งชนิดนะครับผมดอกไม่มีกลิ่นหอมนะครับผม เรื่องสายสามสีไม่มีกลิ่นหอมของดอกนะ แต่สวยอลังการมากครับผมและสวยนานเลยอันนี้ผมเอามามัดติดอันที่เศษๆเหลือจากขายไม่ได้จากลูกค้านะครับผม เนี่ย พังพลูอลังการมาก และยอดใหม่ก็ออกมาเต็มปีหน้าน่าจะเป็นอะไรที่สวยมากเดี๋ยวเอามามัดใหม่อีกสัก สี่ห้ากิโลให้สวยๆกว่านี้ นะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมช่วงนี้ เศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงฝืดเคืองนะครับ เป็นยุคที่แบบมากหนักกว่าเงินเฟ้ออีก save ตัวเองครับเนี่ยครับผม กอหนึ่งก็แปะติดติดรวมๆกันไว้เศษๆอันนี้เป็นสายเชียงใหม่ออกดอกไปแล้วเขาแทงยอดใหม่กันขึ้นมาหมดแล้วนะครับเนี่ย อันเศษๆผมก็เอามาแปะไว้แบบนี้ง่ายๆเลยครับผมไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย อาทิตย์หนึ่งรดน้ำทีหนึ่งด้วย ไม่ได้แบบรดทุกวันด้วยนะครับผมแต่สวยครับสวยเลยอ่ะ นะครับ พามาชมเอื้องสายสามสีนะ ความงามความสดชื่นของเช้านี้นะครับ ฝั่งนี้ผมก็มามัดติดผมจะให้มันเป็นม่านน้ำตกครับผมก็จะมัดมัดติดขึ้นเรื่อยๆ ฝั่งนี้ผมก็มัดติดขึ้นไปอีกเรื่อยๆเป็นทางโค้งลงมาจะสร้าง จะสร้างเอ่อเรียกว่าอะไรอะ อุโมงค์กล้วยไม้ <laughs> เอื้องสายให้มันย้อยลงมานะครับผมค่อยๆแปะ นะครับเพราะไร่นี้ผมเพิ่งออกมาอยู่ได้ถึงไม่ถึงสองปีมั้ง ก็ค่อยๆแปะกล้วยไม้ไปต้นไม้มันก็เพิ่งใหญ่ครับผม นี่ครับผมพามาชมนะใครอยากได้สายสามสีไปปลูกมีปลูกมีขายนะครับผมหนึ่งกิโลแปดร้อย สามกิโลสองพันส่งฟรีนะ มีบริการเก็บปลายทางท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปดเก้าแปดแปด นะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะ เรามีกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมสั่งได้ครับผม นำเข้ามาให้ปลูกได้นะครับผม เนี่ยครับสายสามสีงามๆนะ พามาชมความสดชื่นยามเช้าครับ เอื้องสายสามสีครับ ยังไงกดคนละไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เอื้องสายสามสีช่อใหญ่ๆงามๆเลย และดอกก็ ไม่แข็งมากแล้วก็ไม่อ่อนมากครับผมแต่ทนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ